สวัสดีค่ะ วันนี้ KIKKY Review นะคะ จะมาตอบข้อสงสัยที่ว่าผมที่ผ่านการดัดหรือว่ายืดมาเนี่ยสามารถที่จะฟอกสีผมได้ไหมคะ พี่คะพี่คะหนูเพิ่งไปดัดผมมาหนูเพิ่งไปยืดผมมาเนี่ยหนูอยากทำสีอีกแล้วหนูอยากฟอกเนี่ยมันทำได้ไหมคะไปดูคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะ อดีตนะคะที่เคยผ่านการทำเคมีมาแล้วผมมันก็อาจจะแบบเสียหรือว่าโดนเคมีมาเยอะอะแล้วยังอยากฟอกอีกอะมันทำได้ไหมถ้า เอาจริงๆนะมันควรจะต้องรอประมาณ6เดือนค่ะแล้วก็ให้ช่างผู้เชี่ยวชาญเนี่ยช่วยประเมินก่อนสภาพผมว่า มันพร้อมจะทำหรือไม่ ถ้าผมเราอะแข็งแรงก็สามารถที่จะทำได้เลย แต่ว่าทางนี้นะคะก็ไม่แนะนำให้ฟอกผมด้วยตัวเองนะเนื่องจากการยืดผมแล้วก็การดัดมันคือการที่เคมีเข้าไปเปลี่ยนโครงสร้างภายในเส้นผมหรือว่าแกนผมแล้วทำให้เส้นผมมันได้รับการบอบช้ำอย่างมากเลยเหมือนแบบ เราแบบว่าเอาอะไรแบบเข้าไปสลายกระดูกใช่ป่ะเสร็จแล้วก็ไปยืดให้มันตรงหรือว่าไปดัดอะไรอย่างเงี้ยโครงสร้างมันเสียหายไปหมดแล้วอะมันควรจะเว้นเวลาไว้นานๆแล้วค่อยไปฟอกอีกทีหนึ่งเพราะฟอกเนี่ยมันก็คือการทำลายเส้นผมเหมือนกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะต้องใช้การเว้นระยะเวลาค่ะแล้วก็ที่สำคัญน่ะถ้าเราดูเองไม่แน่ใจเราก็อาจจะไปที่ร้านทำผมว่าให้เขาดูให้ว่าแบบพี่คะเนี้ยมันทำได้ไหมผมหนูว่ามันแข็งแรงหรือเปล่าถ้าช่างเขาคิดว่าผมยังแข็งแรงอยู่เขาก็จะฟอกให้เนาะ แต่ว่าเอาจริงๆนะผลลัพธ์การเปลี่ยนสีผมที่ดี สำหรับเราไปทำที่ร้านมันจะได้สีสวยกว่าเนาะยังไงก็แนะนำให้ไปให้ช่างผู้เชี่ยวชาญดูแลจะดีกว่านะคะ โดยระหว่างที่พักนะคะแบบว่าสมมุติว่าเพิ่งยืดมาสักก่อนหน้านั้นแล้วแบบว่าผมเสียมากอะไรเงี้ยเราก็ขอแนะนำให้ใช้ nigao Hair Treatment Herbal Rich นะคะมันจะเป็นกระปุกกระปุกที่มีแบบว่า Treatment ที่แบบ มีสารสกัดจากพวกดอกกุหลาบแล้วก็พวก รังไหมแล้วก็สารสกัดแบบว่าบำรุงผมอีกนานาชนิดเลยนะคะตัวนี้จะช่วยบำรุงเส้นผมให้สุขภาพดีชุ่มชื้นตั้งแต่โคลนจดปลายเลยนะคะทำให้สามารถฟื้นฟูเส้นผมที่มันแห้งเสียให้กลับมาแข็งแรงเงางามเมื่อใช้เป็นประจำแล้วก็พร้อมที่จะทำสีผมต่อไปนั่นเองค่ะสรุปว่าถ้าผมการผ่านการดัดการยืดมาฟอกได้นะคะแต่ว่าต้องรอสัก6เดือนไปก่อนจนผมแข็งแรงเราค่อยทำโดยระหว่างที่รอเราก็สามารถที่จะใช้ Herbal Rich Treatment นะคะหมักผมหรือว่าบำรุงอะไรก็ได้อะให้ผมมันแข็งแรงก่อนแล้วก็ให้มันพักตัวก่อนแล้วก็พอผมแข็งแรงแล้วอะเราค่อยมาฟอกกันอีกทีหนึ่งเนาะจะได้ไม่เป็นการทำร้ายเส้นผมมากเกินไปไม่งั้นมันจะบอบช้ำเกินเนาะอย่าลืมว่าผมเสียแล้วมันแก้ยากกว่านะคะยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพเส้นผมกันด้วยนะสำหรับวันนี้ KIKKY Review ก็ต้องขอลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะถ้ามีคำถามอะไรก็ถามมาข้างใต้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ